ในทุกๆวันผู้บริโภคนับล้านคนเพลิดเพลินและมีความสุขไปกับผลิตภัณฑ์ของเรา เราเริ่มต้นจากการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์เรื่องน้ำสลัดพลังงานต่ำสำเร็จเป็นวิทยานิพนธ์แล้วนำมาต่อยอดเป็นธุรกิจระดับประเทศ พวกเราคือ PureFood ผู้นำและผู้เชี่ยวชาญในการผลิตสินค้ากลุ่มซอส มายองเนส น้ำสลัด และไส้ขนมเบเกอรี่ ปัจจุบันเราได้ผลิตสินค้ามากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ รายการออกสู่ตลาดภายใต้ แปด แบรนด์สินค้าในเครือของ PureFood เราได้จัดจำหน่ายสินค้าไปยังห้างสรรพสินค้า ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ฟู้ดเซอร์วิส โรงแรม โรงงานอุตสาหกรรม แฟรนไชส์ และร้านอาหารทั่วประเทศ ความสำเร็จของเรามาจากมาตรฐานด้านคุณภาพ ทั้งในด้านการผลิต นวัตกรรม คุณภาพการบริการ และการปรับสินค้าให้เข้ากับความต้องการของท้องตลาด ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับผู้บริโภคและความเชี่ยวชาญทางธุรกิจคือสิ่งสำคัญที่อยู่เบื้องหลังผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเรามากกว่า หนึ่งร้อย รายการต่อปี ตลอดระยะเวลาของการทำงาน เราใส่ใจค้นคว้าเพื่อให้เข้าถึงความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง เรามุ่งเน้นการลงทุนพัฒนาบุคลากรที่เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์การอาหาร นักวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มีประสบการณ์สูงเพื่อพัฒนาสินค้าอย่างดีที่สุด และเพื่อให้มั่นใจได้ว่าคุณภาพและคุณลักษณะของสินค้าเป็นไปตามข้อกำหนด เรามีการทดลองผลิตในสเกลเสมือนจริง หรือ Pilot Scale เพื่อบันทึกค่าพารามิเตอร์ต่างๆ สำหรับการยืนยันด้านคุณภาพและความคงตัวของผลิตภัณฑ์ก่อนที่จะมีการผลิตจริงในระดับอุตสาหกรรมต่อไป เทคโนโลยีที่ทันสมัยคือสิ่งที่รับประกันความมั่นใจในกระบวนการการผลิตที่ได้มาตรฐาน ด้วยกำลังการผลิตสินค้าที่มากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ตันต่อปี เราสามารถดำเนินการผลิตต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งในแต่ละวันเราสามารถผลิตสินค้าได้มากกว่า สิบห้า รายการ ในกระบวนการการผลิตเราใช้การควบคุมแบบ Automatic Control และบรรจุสินค้าด้วยเครื่องอัตโนมัติ ซึ่งสามารถบรรจุได้ตั้งแต่ สาม กรัม จนถึง สองร้อย กิโลกรัม เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าที่หลากหลาย และตอบโจทย์การใช้งานในทุกรูปแบบ คุณภาพคือหัวใจของการทำงานของเรา ดังนั้นระบบการบริหารจัดการคุณภาพจึงครอบคลุมทั้งข้อกำหนดของความปลอดภัยในอาหาร คุณภาพสินค้า และการสืบย้อนกลับได้ทุกขั้นตอน นอกจากนี้เรายังมีการตรวจสอบค่าคุณภาพทางด้านเคมี จุลชีววิทยา ลักษณะทางกายภาพ การทดสอบทางประสาทสัมผัส ก่อนปล่อยสินค้าเสมอ ด้วยความใส่ใจและความเข้มงวดในระบบดังกล่าว เราจึงได้รับการรับรองมาตรฐานจาก จี เอ็ม พี ฮาซับ และ บี อาร์ ซี การเดินทางจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงมือผู้บริโภค ที่ให้ความไว้วางใจและพึงพอใจต่อผลิตภัณฑ์ของ PureFood นอกเหนือจากตัวสินค้าแล้ว เรายังคำนึงถึงการให้บริการ และการสร้างความพึงพอใจอย่างสูงสุด สิ่งสำคัญที่เรายึดมั่นไว้เสมอคือ รสชาติดี มีคุณภาพ ในราคาที่เหมาะสม เป็นที่นิยมในตลาด และจุดมุ่งหมายที่สำคัญของเราคือ เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์สินค้าที่ดีต่อสุขภาพ ภายใต้คอนเซปต์ว่า One Home One PureFood Product และนี่คือเรา PureFood Group